สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดเลขเด็ดแตงโม เปิดเลขเด็ด หนึ่ง มีนาคม หกห้า เรือที่แตงโมนิดานั่งก่อนพลัดตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยา งวดนี้คอหวยต้องไม่พลาด กรณีนางเอกสาวแตงโมนิดาอายุ สามสิบแปด ปี พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงท่าเรือพิบูลสงคราม ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของกลางดึก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ระหว่างล่องเรือเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน ขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไม่พบร่าง ล่าสุดได้มีการเปิดทะเบียนเรือที่แตงโมนิดานั่งก่อนพลัดตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยา พบว่าชื่อเรือโคบอล ยี่สิบห้า เลขทะเบียนเรือคือ หกสี่ หกหก สี่หก เจ็ดศูนย์ศูนย์ สามสองเจ็ด มีขนาด ห้าจุดสองหนึ่ง ตันกลอส ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ